ทำอะไรอยู่ อันนี้กำลังจะลองปั่น PRF นะครับ ปกติเราเคยได้ยินแต่ PRP ใช่ไหม Platelet Rich Plasma ครับ คราวนี้เราจะลองปั่น Platelet Rich Fibrin นะครับ ก็คือ 1 เราต้องใช้หลอดที่ไม่มีสารกันเลือดแข็งตัวนะครับ แล้วก็ 2 เราต้องใช้การปั่นรอบต่ำนะครับ ก็สำหรับเครื่องที่รัศมีประมาณนี้นะครับพี่หมอเราเซตอยู่ที่ประมาณ 2,000 รอบนะครับ เราใช้เวลาปั่นประมาณ 15 นาที Accuracy Speed ปัดเป็น 8 RPM นะครับ แล้วก็ค่า Dex 8 เหมือนกันนะ เราจะหมุนอยู่ที่ความแรง 560G ประมาณนี้ เห็นไหมจริงๆแล้วการจะปั่นเลือดพวกนี้ใช้ความรู้นิดนึงนะเว้ย ไม่ใช่แบบแม่งเครื่องหาอะไรก็ได้เอาหลอดเจาะเลือดไปปั่นแล้วก็ฉีดหน้าไม่ได้นะ มันต้องมีการคำนวณนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเครื่องอื่นก็ไม่ใช่เลขนี้นะครับ ดังนั้นดูแล้วอย่าไปตั้งตาม เพราะว่าอันนี้คือใช้การคำนวณแล้วก็ออกเป็นตัวเลขที่เห็นนี้นะครับป่ะเดี๋ยวเจาะเลือดก่อนเลย นี่กำมือปกติต่อเลือดต้องกำมือใช่ไหมกำไม่ได้ <laughs> ติดนี่อย่างนี้แล้วกัน
อะไรดำ
พลาสติกไง
อ๋อ
พลาสติกดามไว้เนี่ย DIY ชัดเจน ปั่นมาแล้วเรียบร้อย PRF นะครับ มันต่างกับ PRP ตรงไหน เห็นป่ะ อันนี้คือเป็นเจลแล้วนะ สภาพความเป็นน้ำนี่คือหายไปเยอะมาก อันนี้แหละเราจะเอามาใช้โปะแผลนะครับ มันจะเป็น growth factor ที่เยอะมากๆ แผลเราจะได้สมานเร็วๆ ไม่อยากเย็บไง <laughs> มาแกะแผลดูก่อนนะครับ อันนี้คือบาดแผลความยาวนะ คือที่บอกอะคือเราห้ามงอไง ทีเนี้ยเนื้อมันก็ดูติดมาสักระดับหนึ่งละนี่ ถ้าเกิดงอปุ๊บเกิดอะไรขึ้น แผลกูฉีกออกแน่นอน อ่ะทีนี้เราเดี๋ยวจะเอา PRF นะครับ แปะแล้วก็เคลือบเอาไว้นะครับ อันนี้คือ PRF นะครับ Growth Factor ก็จะอยู่ในนี้แบบเยอะแยะมากมายนะ สิ่งนี้เขาก็เอาไปแบบอุดฟันก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ จริงๆก็คืออันนี้คือเต็มไปด้วยอุดมไปด้วย Growth Factor ทีนี้กูจะแปะนิ้วกูยังไง มันไม่ได้ใช้หมดอะมันใช้แค่นิดเดียว เรียบร้อย ก็เหมาะสำหรับแบบกรณีที่เป็นเคสแผลแบบนี้แล้วเราก็คือเหมือนกับโบกลงไปอ่ะแล้วมันค่อยๆปล่อยค่อยๆซึมไปนี่แหละเขาเรียกว่า PRF นะครับใช้การปั่นเป็น low force centrifuge ตั้งค่าให้ดีนะครับค่าต่ำๆแล้วก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้เลย ไม่เอาไปฉีดนะเพราะว่าไอ้พวกนี้ถ้าเข้าเส้นเลือดนี่คือตาบอดนะมึงเห็นไหมกันแบบเมื่อกี้ไม่ควรฉีดนะจ๊ะโอเค